วันนี้ต้องมาคุยกันเรื่องที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศภูมิใจกันจริง ๆ นั่นก็คือเรื่องของ MILLI ที่ไปแข่ง Show Me The Money 12 ที่เกาหลีใต้ ซึ่งใครที่ติดตามวงการแรปหรือฮิปฮอปอยู่ก็คงรู้ว่ารายการนี้มันใหญ่แค่ไหน มันคือเวทีที่แรปเปอร์เกาหลีทุกคนอยากไปให้ได้ และตอนนี้มีคนไทยคนหนึ่งไปโชว์ฟอร์มจนกรรมการเกาหลีต้องอ้าปากค้าง เรื่องมันเริ่มตั้งแต่ MILLI เดินเข้าห้องออดิชั่นรอบ 2 มีกรรมการนั่งรออยู่ 8 คน ล้วนแล้วแต่เป็นคนดังในวงการฮิปฮอปเกาหลี มีทั้งซีโค เจพาร์ค โลโค และอีกหลายคนที่ถ้าใครติดตามเพลงเกาหลีก็ต้องรู้จักแน่นอน บรรยากาศในห้องตึงเครียด ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆ ก็นั่งจับตามองกันทุกคน แต่พอ MILLI เดินเข้ามา อารมณ์ในห้องมันเปลี่ยนไปเลย น้องหน่วยเธอไหว้ ทักทายด้วยภาษาไทย สวัสดีค่ะ แล้วก็พูดภาษาอังกฤษแนะนำตัวว่า Hi, my name is MILLI. I'm from Thailand. I come to Show Me the Money because I want to show you my WAP. ตรงนี้เธอมั่นใจแต่ก็ไม่ได้หยิ่ง เห็นได้ชัดเลยว่าเธอเตรียมตัวมาดี รู้ว่าตัวเองจะทำอะไร และพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเอง พอเพลงเริ่ม 60 วินาทีที่เปลี่ยนทุกอย่าง เธอเริ่มด้วยการร้องแบบ melodic singing ที่ไพเราะมาก เสียงหวานนุ่มนวล แต่ก็มีพลัง ตอนแรกกรรมการบางคนอาจจะคิดว่าโอเค นี่คงเป็นสไตล์ร้องแบบ singing แต่พอผ่านไปไม่กี่วินาที beat เปลี่ยน เธอก็สลับมาเป็นแรป speed เร็วทันที และนี่แหละคือจุดที่ทุกคนในห้องต้องตะลึง MILLI ใช้ 3 ภาษาในการแรป อังกฤษ ไทย และเกาหลี สลับไปมาอย่างลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยแม้แต่นิดเดียว เธอควบคุมจังหวะได้อย่างสมบูรณ์แบบ บางช่วงเธอจะเร็วจนแทบจะจับไม่ทัน บางช่วงก็ช้าลงให้มีอารมณ์ บางช่วงก็กลับมาร้องอีก มันเหมือนพาคนดูไปนั่งรถไฟเหาะ ขึ้น ลง หมุน วน แต่ทุกอย่างมันควบคุมได้หมด ไม่มีตกราง ที่สำคัญคือเนื้อเพลงของเธอไม่ได้เป็นแค่คำโม้คำอ้ออวดว่าตัวเองเก่งแค่ไหน แต่เธอเล่าเรื่องราวของตัวเอง เล่าถึงความกลัว ความท้าทาย ความฝัน และความเชื่อมั่นในตัวเอง เธอร้องว่า เมื่อตอนเด็กๆ ฉันไม่เคยกลัวฟ้าผ่า แต่พอโตขึ้นฉันกลับหาที่หลบภัย มันลึกซึ้ง มันมีความหมาย มันไม่ใช่แค่แรปเพื่อโชว์ skill แต่มันคือการสื่อสารอารมณ์ความรู้สึกจริง ๆ พอจบ 60 วินาที ห้องเงียบไปชั่วขณะหนึ่ง แล้วก็ระเบิดเป็นเสียงปรบมือและเสียงตะโกนจากทุกคน กรรมการทั้ง 8 คนยกป้าย all pass พร้อมกันหมด ไม่มีใครลังเลแม้แต่คนเดียว แถมที่น่าทึ่งกว่านั้น กรรมการเริ่มพูดคุยกันทันทีว่าอยากได้เธอเข้าทีม โดยที่ยังไม่ถึงรอบเลือกทีมด้วยซ้ำซีโคพูดว่ามันบังคับให้คนดูต้องเข้าไปในเส้นทางของเธอ เหมือนบังคับให้ต้องขึ้นรถไฟเหาะไปด้วย เจพาร์คบอกว่าเห็นได้ชัดเลยว่าเธอทุ่มเทและฝึกฝนมาเยอะมาก แล้วก็มีกรรมการคนหนึ่งพูดตรงๆเลยว่า นี่มันไม่ใช่ระดับผู้เข้าแข่งขัน นี่คือระดับที่ควรมานั่งเป็นโปรดิวเซอร์มากกว่า
ส่วน MILLI เองหลังจบการแสดง เธอกราบขอบคุณ ยิ้มแย้ม สุภาพเรียบร้อย ไม่มีอาการหยิ่งผยองแม้แต่น้อย แม้ว่าเธอจะเคยขึ้นเวที Coachella มาแล้ว ซึ่งเป็นเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในโลก แม้ว่าเธอจะเคยทำงานกับเจพาร์คและศิลปินระดับโลกมาแล้ว แต่เธอก็ยังถ่อมตัว ยังให้เกียรติทุกคน และนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้คนเกาหลีประทับใจมากกว่าแค่ความสามารถในการแรป ตอนนี้ต้องพูดถึงคอมเมนต์จากชาวเกาหลีด้วยเพราะว่ามันบอกอะไรเราได้เยอะมาก คอมเมนต์ที่ได้รับไลค์สูงสุดเลยพูดว่า MILLI ที่ตึงเครียดอยู่ตอนแรก แต่พอเริ่มแรปกลับกลายเป็นว่ากรรมการต่างหากที่ต้องตึงเครียด คนเกาหลีหลายคนพูดว่านี่คือการแสดงที่ซิปอัพโดจิก แปลง่ายๆ ก็คือมันเจ๋งสุดๆ จนพูดไม่ออก มีคนคอมเมนต์ว่า คนที่เคยขึ้นเวที Coachella มาแข่งที่นี่ ในเมื่อแม้แต่โปรดิวเซอร์ยังไม่เคยได้ขึ้น Coachella เลย มันแสดงให้เห็นว่าชาวเกาหลีเองก็รู้ดีว่า MILLI มาจากไหน มีผลงานอะไรบ้าง และเธอไม่ใช่แค่คนธรรมดาที่มาลองๆ อีกคอมเมนต์หนึ่งที่น่าสนใจมากคือ การเป็นชาวต่างชาติอาจจะเป็นอุปสรรค แต่เธอใช้ความสามารถของเธอทุบกำแพงนั้นให้แตกกระจายไปเลย นี่แหละคือสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศรู้สึกภูมิใจ เพราะน้องหน่วยไม่ได้ไปเป็นตัวประกอบ ไม่ได้ไปเติมสี แต่เธอไปด้วยความสามารถจริง ๆ และทำให้คนเกาหลียอมรับว่าดีจริง มีคนเกาหลีหลายคนเปรียบเทียบว่า MILLI กับคิมฮาออน คือสองคนที่เด่นสุดในซีซั่นนี้ แต่ก็มีข้อแตกต่าง ฮาออนเป็นคนเกาหลีที่คนรู้จักอยู่แล้ว ในขณะที่ MILLI มาจากไทยแลนด์ และต้องพิสูจน์ตัวเองหนักกว่า แต่เธอก็ทำได้ จนตอนนี้มีคนเกาหลีหลายคนเริ่มพูดว่า ถ้า MILLI ชนะ ก็จะเป็นชาวต่างชาติคนแรกที่ชนะ Show Me The Money ส่วนคนไทยเองก็ตื่นเต้นกันมาก มีคอมเมนต์เป็นภาษาไทยปะปนอยู่ในคลิปด้วย หลายคนพูดว่าภูมิใจมาก คนไทยไปไกลระดับโลกได้จริง ๆ หรือนี่คือตัวแทนของคนไทยที่มีมารยาท มีความสามารถและมีความจริงใจ มีคนไทยคนหนึ่งเขียนข้อความยาวๆว่า ขอเป็นตัวแทนคนไทยที่มีมารยาทคนหนึ่ง เราอ่านคอมเมนต์คนไทยบางคนที่มีมารยาทแย่มาก คาดเดาสถานการณ์ไปในแง่ลบ ถ้าคุณเป็นแฟน MILLI จริง ๆ คุณจะเห็นว่าเธอเก่ง ทะเยอทะยาน แต่ถ่อมตัวมาก ต่อให้ MILLI ไม่ได้แชมป์เราก็มั่นใจว่ามีคนติดตาม ชื่นชม และอยากร่วมงานกับเธอมากขึ้น ข้อความนี้สะท้อนความรู้สึกของคนไทยหลายคนที่เห็นว่า นี่ไม่ใช่การแข่งขัน แต่เป็นโอกาสที่ MILLI จะได้แสดงฝีมือให้คนทั่วโลกได้เห็น ไม่ว่าเธอจะชนะหรือไม่ก็ตาม สิ่งที่เธอทำได้แล้วคือ การทำให้คนรู้จักศิลปินไทย รู้จักความสามารถของคนไทย และนั่นมันมีค่ามากกว่าถ้วยรางวัลใด ๆ มีคนเกาหลีคอมเมนต์ว่า ฟังเพลงของเธอแล้วรู้สึกได้ถึงความจริงใจ ไม่ใช่แค่มาโชว์ skill แต่เธอเล่าเรื่องราวของเธอจริง ๆ และนี่แหละคือจุดแข็งของ MILLI เธอไม่ได้แค่แรปเร็ว ไม่ได้แค่ร้องเพราะ แต่เธอสื่อสารผ่านดนตรี เธอทำให้คนรู้สึกอะไรบางอย่าง แม้จะไม่เข้าใจภาษาทั้งหมดก็ตาม อีกสิ่งที่น่าสนใจคือเนื้อหาในเพลงของเธอ เธอร้องว่า "Asking who am I, I don't know what I want to be, but the only reason I do this is love." เธอยอมรับว่ายังไม่รู้ว่าตัวเองอยากเป็นอะไร แต่เหตุผลที่ทำดนตรีคือความรักในดนตรี นี่มันจริงใจมาก และมันสะท้อนให้เห็นว่าเธอไม่ได้ทำเพื่อชื่อเสียง ไม่ได้ทำเพื่อเงิน แต่ทำเพราะหลงรักในมัน ตอนท้ายของการแสดง เธอร้องว่า "I believe in you, I believe in me" และมันทรงพลังมาก เพราะมันไม่ได้พูดถึงตัวเธอเองเท่านั้น แต่มันพูดถึงทุกคนที่เชื่อในเธอด้วย ทุกคนที่เชื่อในความฝันของตัวเอง และนั่นทำให้คนดูรู้สึกว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว เราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนี้ มีกรรมการคนหนึ่งพูดว่า เธอทำให้เรารู้สึกเหมือนถูกบังคับให้ขึ้นรถไฟเหาะ และมันสนุกมาก นี่คือการชมที่ดีที่สุดสำหรับศิลปินแล้ว เพราะหมายความว่าเธอทำให้คนดูจดจ่อทำให้คนดูลืมทุกอย่างและจมอยู่ในโลกของเธอ ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยโดยเฉพาะในเวลาแค่ 60 วินาที ตอนนี้คนเกาหลีเริ่มค้นหาผลงานของ MILLI กันเยอะมาก มีคนแนะนำให้ฟังเพลง Mirror Mirror ที่เธอร่วมงานกับชางบินจาก Stray Kids และ F Hero มีคนแนะนำให้ดูการแสดงที่Coachella ที่เธอกินข้าวเหนียวมะม่วงบนเวที ซึ่งกลายเป็นไวรัลไปทั่วโลก และนี่แหละคือผลกระทบที่ดีของการมาแข่ง Show Me The Money มันทำให้คนรู้จัก MILLI มากขึ้น รู้จักดนตรีไทยมากขึ้น รู้จักวัฒนธรรมไทยมากขึ้น มีคนเกาหลี comments สนุกๆว่า ผมเปิดคลิปนี้ให้จิ้งจกในห้องน้ำฟัง ตอนนี้จิ้งจกกลายเป็นมังกรไปแล้ว นี่แสดงให้เห็นว่าคนเกาหลีมีอารมณ์ขันด้วย และพวกเขาก็ชื่นชม MILLI อย่างจริงใจ ไม่ใช่แค่ชมเพราะเธอเป็นชาวต่างชาติ แต่ชมเพราะเธอเก่งจริง ๆ ที่น่าสนใจอีกอย่างคือหลายคนเปรียบเทียบ MILLI กับยูนมีเร ซึ่งเป็นราชินีแห่งฮิปฮอปเกาหลี มีคนพูดว่าหลังจากยูนมีเรแล้ว นี่คือครั้งแรกที่เห็นผู้หญิงที่แรปได้ดีขนาดนี้ การถูกเปรียบเทียบกับยูนมีเรนั้นเป็นเกียรติอย่างสูง เพราะเธอเป็นตำนานในวงการฮิปฮอปเกาหลีจริง ๆ แต่ก็มีคนเกาหลีบางคนที่เป็นกังวลว่า ชาวต่างชาติไม่มีทางได้แชมป์หรอก เพราะนี่คือรายการของเกาหลี และนี่ก็เป็นความเป็นจริงที่ต้องยอมรับว่า ในรายการแข่งขันของประเทศใดก็ตาม คนในประเทศมักจะได้เปรียบอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ MILLI ทำได้คือทำให้คนต้องมองข้ามเรื่องสัญชาติ และมองที่ความสามารถล้วนๆ มีคนไทยคนหนึ่งคอมเมนต์ว่า ถ้า MILLI ชนะได้ด้วยความสามารถล้วนๆ ประเทศไทยก็สามารถมีนายกที่ดีๆ ได้ นี่อาจจะฟังดูไม่เกี่ยวกัน แต่มันสะท้อนถึงความรู้สึกของคนไทยที่อยากเห็นความยุติธรรม อยากเห็นคนที่มีความสามารถจริง ๆ ได้รับการยอมรับจริง ๆ ไม่ว่าในสนามดนตรีหรือสนามการเมือง สิ่งที่ทำให้คนไทยภูมิใจมากที่สุดคือ ท่าทีของ MILLI หลังจบการแสดง เธอไม่ได้โอ้อวด ไม่ได้ทำเป็นว่าตัวเองเจ๋ง แต่เธอกราบขอบคุณ พูดว่าขอบคุณมากค่ะ ด้วยน้ำเสียงที่ถ่อมตน และนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เธอแตกต่าง เธอมีความสามารถระดับโลก แต่ก็มีความเป็นคนไทยที่เคารพผู้อื่น มีมารยาท และนี่คือสิ่งที่คนเกาหลีประทับใจมาก มีคนเกาหลีคอมเมนต์ว่า ดูได้ว่าวัฒนธรรมสำคัญจริง ๆ MILLI คนเดียวทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยทั้งหมด เปลี่ยนไปในสายตาของเรา วัฒนธรรมมีพลังมาก นี่แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เราทำแม้จะเป็นเพียงคนคนเดียว แต่ก็สามารถเปลี่ยนแปลงมุมมองของคนนับล้านได้ ตอนนี้คนเกาหลีเริ่มสนใจประเทศไทยมากขึ้น มีคนถามว่าประเทศไทยมีศิลปินเก่งๆ แบบนี้อีกกี่คน มีคนแนะนำให้ฟัง F Hero ยองออม และศิลปินไทยคนอื่นๆ และนี่แหละคือสิ่งที่ MILLI ทำได้ คือเธอเปิดประตูให้คนทั่วโลกได้รู้จักดนตรีไทย รู้จักวัฒนธรรมไทยมากกว่าแค่การท่องเที่ยว อาหาร หรือชายหาด มีคนเกาหลีถามว่าทำไม MILLI ถึงมาแข่งที่นี่ในเมื่อเธอมีชื่อเสียงอยู่แล้ว และคำตอบก็คือเธออยากท้าทายตัวเอง อยากพัฒนาตัวเอง อยากเรียนรู้จากคนอื่น และนี่แหละคือจิตวิญญาณของศิลปินตัวจริง ไม่หยุดนิ่ง ไม่หยุดเรียนรู้ แม้จะประสบความสำเร็จไปแล้วก็ตาม การแสดง 60 วินาทีของ MILLI ไม่ได้เป็นแค่การแสดงฝีมือ แต่มันคือการบอกกับโลกว่า คนไทยพร้อมแล้ว พร้อมที่จะยืนบนเวทีโลก พร้อมที่จะแข่งขันกับใครก็ได้ และพร้อมที่จะชนะด้วยความสามารถของตัวเอง ไม่ต้องอาศัยความเห็นใจ ไม่ต้องอาศัยโควต้า
ตอนนี้คนไทยทั้งประเทศกำลังรอติดตามตอนต่อไป รอดูว่า MILLI จะเลือกทีมไหน รอดูว่าเธอจะทำงานร่วมกับโปรดิวเซอร์คนไหน และรอดูว่าเธอจะไปได้ไกลแค่ไหนในรายการนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนไทยก็ภูมิใจในตัวเธออยู่แล้ว มีคนเกาหลีคอมเมนต์ว่า นี่ไม่ใช่การแข่งขัน นี่คือการมาเยือนของศิลปินระดับโลก เหมือนเชิญดารา guest มาออกรายการ และจริงๆ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้น MILLI ไม่ได้มาเพื่อพิสูจน์ตัวเอง เพราะเธอพิสูจน์ตัวเองไปแล้วตอนที่ขึ้น Coachella เธอมาเพื่อแบ่งปันความสามารถ มาเพื่อเรียนรู้ มาเพื่อสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ ร่วมกับศิลปินเกาหลี สุดท้ายแล้วเรื่องราวของ MILLI ที่ Show Me The Money มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของคนคนหนึ่งที่ไปแข่งขัน แต่มันเป็นเรื่องของคนไทยทั้งประเทศ ที่ได้เห็นว่าเราสามารถทำได้ เราสามารถยืนบนเวทีโลกได้ เราสามารถทำให้คนทั่วโลกยอมรับได้ ด้วยความสามารถ ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความถ่อมตน และด้วยความเป็นคนไทยที่เราภูมิใจ นี่คือเรื่องราวที่ทำให้คนไทยยิ้มได้ในยามที่บ้านเมืองมีข่าวไม่ดีเต็มไปหมด นี่คือเรื่องราวที่ทำให้เราได้เห็นแสงสว่าง ได้เห็นความหวัง และได้เห็นว่าถ้าเรามุ่งมั่นจริง ๆ ถ้าเราทำด้วยใจจริง ๆ สักวันหนึ่งโลกจะต้องหันมามอง และนั่นคือสิ่งที่ MILLI กำลังทำให้เห็นอยู่ตอนนี้ ขอบคุณ MILLI ที่ทำให้คนไทยภูมิใจ ขอบคุณที่แสดงให้โลกเห็นว่า คนไทยมีความสามารถ มีมารยาท และมีหัวใจของศิลปินตัวจริง ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ เธอชนะใจคนไทยและคนเกาหลีไปแล้ว และนั่นมันมีค่ามากกว่าถ้วยรางวัลใด ๆ